ห้าสี่สามสองหนึ่ง action
เป็นไรเฮ้ เป็นไง เอฟ ซี หลังที่ไม่ได้เห็นบังหมาดห่างหายไปจากวงการสองวัน เพราะบังหมาดไม่ว่าง เอฟ ซี เฮ้อไปสูควายวิ่งรถตัดยางไม่ว่างทุกคนนะกลับขอไปด้วยสำหรับวันนี้บังหมาดบางอย่างก็ได้ไปปลูกบังหมาดไม่ไม่ได้ไปปลูกหรอกมันรักว่าวบังหมาดบังหมาดรู้สึกเรียกว่ารักไปตัวแล้วมันไม่รู้เรื่องนะวันนี้บังหมาดรู้เรื่องบังหมาดมันนอนกว้าวเลยเคยรักว่าวสักที เคยสักทีมันรักว่าวบังหมาดหาอยู่พักหาไม่พบ พอบางเอียดลงคลิปบังหมาดได้รู้โห สวย บางเอียดนี่เอง นี่ทุกคนลาเบย เรามาแหลงเรื่องลาเบยตัวจิ๋วนี่ แล้วพอขึ้นได้เสร็จนะ เอฟ ซี บอกว่าบังหมาดผมขอได้ไหม อัลลอฮ์ สามเดือนบังหมาดหวังที่ได้ขึ้น ตั้มสูตรอยู่ เอฟ ซี นี่
มันเลย
แล้วไม่รู้ว่าขึ้นหลาวไหมนี่นี่ตัวนี้แก้มาสองสามรอบแล้วนะ ตัวนี้จะยาวกว่าตัวนี้นิดนึงนะ เนี่ยทุกคนดูนะ นะยาวกว่าหน่อยนะ
อ่าสูตรและสูตร
ใช่แล้วตัวนี้ไปปรับหางมาใหม่ถึงทำมันหางของบังเอียดแล่มาแล่ว่าขึ้นไว้ถึงว่าว่าเห็นมันก็น่ารักดีเนาะ
ถ้าขึ้นร้อยนี่คือแบบเปลี่ยนเลยใช่ไหม
ถ้าขึ้นก็คิดว่า ร้อยนัด แต่ตัวนี้ขึ้นก็เด็ดตัวนี้แบบว่าถ้าว่าเอาทีเดียวแบบว่าขึ้นนี้คืออย่าลืมฝากกดไลค์นะนะทุกคนถ้าไม่ขึ้นก็กด
ไปไป
ถ้าไม่อยากไลค์ก็กดกดกดไปทุกคนนะมา
กดให้หมด
มาเลยนะ ผมจะเอาตัวนี้ขึ้นก่อนนะทุกคน
ไปไป
เพราะตัวนี้ผมจะลองดูว่า ตัวนี้มันยาวกว่าตัวนั้นหน่อยไงเมียเผื่อมันจะง่ายกว่าหน่อย
มันมันเราจะได้ไม่เจ็บปวดเองเนาะ
ใช่ นั้นเจ็บปวด
ไม่สั่นจริงเหรอมึงเนี่ย
ไม่ใช่นะถ้าติดกันดันแล้ว
มึงเหยียดลงคโยเลยอะ
อืม
อืมหมังปีก
ไม่จริงแต่อะไรเลยนะ
ไม่ใช่จับพึ่งหมังปีก
ไม่รู้เรื่องพี่เหรอ
ไหน
อืมไม่ไม่ได้เรื่องมัน
โอ้ไม่สั่นแล้วจริง
นี่มันโดดเรื่องโดดโดดเรื่อง
เอา
ยิ่งแต่อะไรนะเราไปเล่นในคลิปดูแล้วไม่ได้พ้นเลย <laughs> ขนาดบังเงียดปลาวิ่งกันได้เองมัน ขนาดปลาวิ่งยังได้อยู่
<laughs>
มึงพลิกไปดึงมา
ได้อยู่แต่ว่ามือไปแตะ
มันมันมันเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้พลิกไปเอาเชือกมาก่อน ดึงมาทิ้งพลิกติดมาแล้วติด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 ไม่จ่ายที มันไม่จ่ายทีไม่จ่ายที ไหนพลิกติดอยู่เลยเอง มันพลิกติดอยู่เลยเอาเนาะออกมาเลย มึงมาเอาไว้ใกล้ๆเลย ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยว บังพลิกปลาขดมาเลยปลาขดไปทางนั้นเลย ปลาขดไปทางโน้นเลยที่มันติดนั้น ลมหมดทุกรอบเลยนี่พอเรามาบนว่าแบบนี้ พอมาป้อ มึงมาลมไปนู่นมา อย่าไปนู่นเลย เตรียม เหนื่อยตึงเหนื่อยตึงมากๆเลย ไป แข่งซ้ายแข่งซ้าย พบพบแล้วครับตอนนี้ เตรียม เจอ อีเลยเลยมาเลยแกขึ้นแล้ว แต่แล้วตรงหนักเจี๊ยกมาเด้อ อีกเดียวอีกเดียว มึงพี่เอาปลาเทปปลาตีปลาเทปที่ตั้งกัน วิ่งเลยวิ่งเลยนายพล หันเลยเออสวย ลูกลูกลูกทหารต้องเด็ดเดียว ต้องแข็งแรง ต้องทำมาตามแรงดี ไปเออ สุดยอดสุดยอด อย่าไปเป็นลมกลางทางกัน เกือบแล้วทุกคนเกือบหมดแล้วหมดแล้วตอนนี้ลากมอยาแล้ว โอ้โหไม่หมดครับ ตอนนี้เพิ่มพลังสปีดโอ้โห แล้วจะตะโกนทำไมเงียบไม่รู้เหมือนกัน มันร้อนเลยสิยังตะโกน แดงหมัดส้มก่อนนะทุกคน มืดหนัดนะกล้องมึงเงียบนะ เตรียม เจิม อ่าขึ้นแล้วขึ้นแล้วอีกเดียวมาด ยังอยู่อีกเดียวสวยสวย หนักเชือกมาดู อีกเดียวอีกเดียวอย่าเยอะ เตรียม พ้นเลย มุดทางแอวเลยสิ ทำยากมากเลยนะตัวเล็กทุกคน เดียวนาทีเลย อ้าว อ๋อหักเออ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว ทุกคนบังเอียดว่านี่บังเอียดแรงจริงนะ บังมาด บังเอียดว่าสุดบังเอียดขึ้นนะ ทุกคนรอชมเลยนะ บังเอียดว่าตัวนี้ขึ้นแน่นอน เพราะ
จบไปแล้วหนึ่งนะทุกคน
เพราะว่าสูตรท้ายบังหมาดต้องตัวใหญ่ขึ้นดิ ตัวเล็ก
จบไปแล้วหนึ่งนะเพราะฉะนั้น
มัน
เอฟ ซี นะที่ขอนะดูนะดูว่านักกีตาร์
ดูเอาเองนะดูนู่นหักตรงไหนมัน
จบไปแล้วหนึ่งลำ
ไหนอ่ะพี่ อ๋อหัวปีกทุกคน นี่ครับ
นี่ลำที่สองนะ
ลำที่สองนี้สูตรท้ายบังเอียดนักหมาดว่า
สุดท้ายบางเหยียดนะ
คือท้ายแบบไม่เซียนไงทุกคน
ท้ายบางเหยียด
ท้ายแบบน่ารักหมัดบอกนะ
น่ารักแอมเบล
บางเงียดนี่มันอยากจะฟัง
นะเซียนมึงจับปลาลงพี่ ลมมาแล้วนั่งมานะ ลมมาแล้วนะวิ่งเลย จะได้เป็นลม
ถ้าไม่เป็นลม
ก็ไม่เป็นลม
ก็เป็นไฟ
สวย เห็นว่าขึ้นนะตัวนี้นะ
คิด
เพราะว่าท้ายเหมือนกับมึงเห็นนะมึงเหมือนว่า แต่ว่ามันตัวเล็กไงทุกคนพาเชือกไม่ก็รอดนะมึงเห็นว่านะ เอ็นนี้สามสิบปอนด์นะทุกคน
ฮะ
สามสิบปอนด์นะพี่
ได้ยินว่าหกสิบปอนด์
สามสิบ ดึงให้ตึงมาก
ตึงมาดึงตึง
เตรียม เจ้า เห็นเลยไหมพี่มังมาดอีกเดียวอีกเดียว ขึ้นร้อย ขึ้นร้อยตัวนี้นะทงเอาตา
ขึ้นไหม
เอียงนิดเดียวมาดมันไม่เฉียว
เงียบนี่ขึ้นไหม
เตรียม เจ้า บอกแล้วมาด บอกแล้วสุดบังเอียดว้าวอ้าวบังมาดอ้าวบอกแล้วไม่เจ้าบังเอียดอ้าว บังมาดสุดบังเอียดก็เดียดลงมาเลยว้าวอ้าวอ้าวเจ็บคอ บังมาดเจ็บคอ ลองมาเด้อ บังเอียดบอกแล้ว ต้องต้องใช้สุดบังเอียดรอ คุณจะเร็วมาเลยแต่มันพาใช้ไม่รอด มัน รอบนหัวโลเอฟซีรอ
เราก็ตั้งตรงนี้แหละคนนี้แหละ
สรุปว่าท้ายนี้เลยไหม
ขึ้นหน่อยนะ
ตัวเล็กมาตัวเล็กเลยนะเนียน
ใช่
ทำมาแค่สี่ตัวแล้วตัวเล็กสิบตัวแล้ว
นี่ตัวนี้นะเพิ่งขึ้นเห็นไหมขึ้นนานกว่าเพื่อน
เห็นไหมท้ายบางอี ใช้ได้ไหม ไอ้รอเลยเอามา
ใช้ได้ใช้ได้ไหมเหรอ
เอามาถือไม่ตกมาเด้อ
ใช้ได้ไหมเหรอ
ใช้ได้ใช้เลย
หันท้ายหันท้ายมาเลย
นู่ฮะ
หันท้ายมาเลย
อ่ะ
ช่วย
นึกโลเอฟซี
ขึ้นหรอนี่ตาเชือกโอ้มึงเอียด
หรือถ้าเชือกเล็กมาเด้อพ้น
นู่นแบบพ้นแล้วเบอร์
พ้นไม่รู้นี่นี่เลยไม่เห็นก่อน
ที่พ้นไม่รอดนั่น
โลเอฟซี
มันไม่ลงกันนะของมันได้สูตรแล้วมั้งเดือ
มันเลยโลขึ้นจะเร็วมันน้องวิ่งด้วยเอง
อืมได้สูตรแล้วมั้งเดือ
บอกเลยมาตัวนี้ตัวไหนนี่
ใครสนใจนะ
ตัวไหนนี่
ตัวแก้มาหลายรอบแล้วมึงเห็นตัวที่พันประเทศบังเอียดวินหัวอย่างเงี้ย หัวพอง
แล้วนึก
มันแล้วไปแก้ท้ายลาว
นึกปืนมาท้ายนี้
ไม่ลงเลยเห็นไหม
นึกปืนมาท้ายนี้
มึงไม่รู้จะทำท้ายหน่อยเหรอมึงนี่อ่ะ ลงแล้วสองสามท้ายแล้วไม่ขึ้นเอาท้ายบังเอียดดีกว่ามึงอะไรมันนั้น
คือท้ายนี้คือคือท้ายแบบกี่การ
นึกถึงท้ายบังเอียดอะไรมันนั้นเลย
ท้ายกี่การสิ เลนูไปมั่วหมดนี่เลนูลอยแรงนู
ไม่ลงกันนั่น
โลไป
นี่นี่แต่เชือกเล็กนะ
มึงเห็นว่าลอยนะ
แล้วมาลองตีกับตัวใหญ่สักทีเนาะว่าตัวไหนขึ้นเร็วกว่าเนาะ
เอา เอาสิบปอนด์พอเนาะ
ยิง
นูมันวิ่งเร็วนี่
วิ่ง
วิ่งพลาดหมดออกมาแล้วนู
เดี๋ยวดู
แล้วไม่ลงเนาะ
โอ้
เลนูเอฟซีรอเลยนี่ฮือเลยเชือกเลยเชือก
ใครอยากได้สูตรหรือใครอยากจะขอซื้อตัวนี้นะ
ดู
อย่าหาว่ามารุนแรงนะทุกคนหรือมาขายแพงกันมาขายพร้อมสูตรทุกคนถ้าไม่เข้าใจก็
อืม แน่
ไม่รู้ที่ว่าพลือนะทุกคน
รอยแรงมาดูถูกลม
มาขายตัวกี่บาท
หวานที่ขึ้น
มึงมาดแล้วถูกลม
แล้วไม่มีใครแกะได้ทีนะสูตรนี้นะ
ถูกลมดีเนาะ
ใช่ มันเป็นประมาณสักกี่เซนได้กันห้าสิบตัวนี้ห้าสิบ
ห้าสิบเลยแต่ว่าโรยนะตัวนี้มาดูจริง
ห้าสิบหกสิบไม่เกิน
นี่ไม้ไผ่ตัวแรกที่เห็นนะขึ้นนั่นเอาจริงเลยเล็กแล้วเล็กกันรอดูเอฟซี
หลาใบทุกคนมันเป็นหลาใบจิ๋วสิ่งนี้บังหมาดเก่งมากเลย
เฮ้ย ยืดได้แล้วนะ
ยืดแล้วมา
เอฟซี ตัวนี้ก็
ตัวนี้อ่ะ
ลองแรงมา
ตัวนี้เดี๋ยวค่อยกลับไปทำใหม่
เปลี่ยนท้ายเหมือนกันว่านะ
เปลี่ยนท้ายเป็นของของบังเอียดแต่ว่าปีกหักเดี๋ยวไปทำใหม่
มีสิทธิ์นะ แล้วก็ไม่ ปีกนี่ใส่สุดนุ่ยหมดเลยหมด
ใช่ใช่ ขึ้นดี
มอนเลย
แล้วทีนี้บังหมาดก็จะเอาหลาใบจิ๋วไปแข่งกับหลาใบใหญ่อ่า
ไม่เรา ลองเปลี่ยนแยกก่อน
ใช่
เราอยากรู้ว่ามัน
เราจะเอาเชือกเบอร์เล็ก
โลเลยนี่
เพราะนี่เบอร์สามสิบนะทุกคนเชือกว่าวใหญ่
อ๋อไหนได้ว่าหมดดูเร็ว
แล้วไม่ลงแต่ว่ามึงอย่าดู
ลงพื้นมันวิ่งพลาดหมดนู้
แต่งเชือกออกทีเดียวขึ้นเลยนี่
หน้าถือแล้วบางอย่างเห็นแรกๆรู้เลยไม่ใช่หมุนที่ที่ว่า วิ่งทางเผวลงมาเด้อ
ลูกแค่ตาย
แลนอืม
คนเห็นนี่ทึ่งนี่บางอย่างเวลาเราพาไปแข่งนะดึงตัวนี้ออกมานะคนมึนเลยนะ
เล็ง เล็งว่าเอามาด
มาก็มาจากกระเป๋าใหญ่นั่น
ตรงเรียกว่ามาดตัวเล็กใครทำขึ้น
เล่ เล่อืมแล้วคนก็ถามว่า
โล
มาดมึงทำตัวเล็กขึ้นมึงบ้าไปแล้วอะไรเป็นอะไร
ถึงเล็งถามก่อนเลยนะไม่เลยนะ การเปล่าไหมเล็งถามนะ
ไม่ไผ่น้องๆ
เฮ้ยโดย ไม่ตกกันเลยสิ
ไม่ตกแล้วก็มันหนุกกันทีนี้
มากแบบเนี้ย
มันหนุกไง
นู่นเลยมันมันวิ่งลอยเองมาเนาะ
วิ่งยอดโรยเลยโอ้
เห็นไหม
มึงอย่าดูแทงแล้ว แทงแล้วมึงเงียบ
แต่งเลยมึงเห็นแล้วไหมพ่อ
ว้าว เร็ว
โลลอยซีนู่
เร็วเงี้ยโดโดโด
วิ่งเร็วมึงอย่าดู
มันมันมาดู
วิ่งปุ๊บปั๊บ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 เลยดูหาลมมึงเงียบแล้วไม่ร่วงกันนั่น
ไม่ร่วงตัวนี้เป็นว่าเราไปตัวแรกเราเนาะ
ตัวแรกสุดเลยอ่ะนี่มันหนักเชือก
มันน่ะเชือกไปพาไปถึงมันพาไม่รอด
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหลังก็จะเอาลงเบอร์สิบห้าเนาะ
มันมันลงแรงมาเลย
อันนี้เบอร์สามสิบ
ซื้อกดใหม่ซื้อกดใหม่เพราะว่าตัวเล็กไม่มีดี
เอาได้แล้วมั้งเนี่ย
อ่ะเอาลงเอาลงเอาลง
เนาะ
ไหนเอาลงช่วยน้องดู
พอแล้วน้องๆ เดี๋ยวมาดูกันมาเอาลงเมื่อกี้พังไปตัวแล้วนี่ตัวที่สองเพิ่งได้ขึ้นนั่นท้ายบางเอียดมันขึ้นแล้วมาก็เอาตัวเล็กแกทำท้ายพันนี้หนาเลย
มันท้ายท้ายใหญ่เลยนี่เขาเรียก ท้ายถึกไงแต่ว่าไม่แหลมไหม
ว่านี้ถ้าถ้าเกิดพอดึงแล้วมันพ้นมันพ้นนำ
ผลแรงมากมันได้ดึงดูเลยนู้นพี่โล
เนี่ยเราได้เรียนเลย
มึงเห็นเอาว่าไม่ใช่ผม
โอ
มัน้ ก็บังพอดีเลยมัดสต็อปไปก่อน โอ้ยลุงก็โรยพี่ไปเก็บมาไปเก็บ อ๋อเนี่ยครับนักวิ่งมาราธอนครับ ตั้งแต่วันนี้คึกหยาบเนาะ
ไม่มึงมาได้ลดความอ้วน
อ๋อ
มึงอย่าเดือไม่ไหว อ้วนเกิน
อ้วนเกิน
เอาก้มดิดิ
ดึงนี่ดึงหน่อยดึงหน่อย
ก้มมาดินั่นแหละดึงให้ตึง
เดิน
เอา
คุณเยอะมาก
เอาพลิกบนมั่วๆไอ้พี่
บังมาด
ว้า
บังมาด
ว้า
โล
โลเอียดโลเอียดลมลมมาโล
มาด มาดขึ้นเจยมาบนบนนั้นก็ขึ้น
มึงพลิกบนมั่วๆนี่ มึงมันบนแค่ตายอย่างเดียว
ว่าเราใบนู้นก็มีขึ้นนะบนบนนั้น
โอ้มันอยู่พื้นเลย
เลยนู้
เลยมึงเอียด
มามาปล่อยคนมา
โลมึงเอียด
รอพอให้เก่ง
แข่งกันมึงเอียดเออ
เผื่อได้
ตัวเล็กก็จริงเลย
ไม่เผื่อได้คลิปละพันวิวเรามาล้านวิวเรา
ตัวเล็กก็จริงเลยมึงเอียด
เอฟซีเลยนี่ เลยนู้เอฟซีโล โลวิ่งจัดเร็วโลโลมอด
ใหญ่นี่ก็โอ้มันวัดว่าตัวใหญ่นี่น่าจะสู้ไม่ได้มึงวิ่งมาเนียน
โอ้ ว่ายวิ่งเร็วจริงเลยว่างมาเลย
วิ่งเร็วมันเร็ว
นี่พอแค่แค่กัน
ใหญ่ๆวิ่งอ่ะ
อืม มาด
หมดแล้ว
บอล
จบอ่ะมามามาดึงลงอ่ะ
ถือมาถือ เอาดึงมาดึงถึงมือไหม
หลาใบใครก็ดึงถึงมือบางทีอ่ะ
โอเค
ให้ดึงหลาใบถึงมือ
ไม่มี
ไม่มีทุกคน
ใครดึงได้ท้ามาเลยมา
เออไม่ใช่อย่างนี้หลาใบน้องๆบังพิก
ไม่มาท้าเลย
ไป มาทำให้เป็นลมเลยบังพิกลดความอ้วนไป
ไปวิ่งดูดู
เดี๋ยวมา
ไม่นี่เย็นนี่ปลามันเย็น
ไม่เอาแปลว่าวแปลว่าววางเฉยๆไม่ต้องโดนแล้ว
ไม่โยนเลยเลยมา
เห็นไหมเหนื่อยแล้วรอบที่สามเหนื่อยแล้ว
ท้า ท้าเลยท้าเลยใครดึงถึงมือ
เอาทุกคนถ้าเกิดเซียนว่าว เอ่อว่าวแข่งนะไม่ใช่ว่าว่าวที่ว่า ปีกเด้งหรือว่าว่าวที่เขาไม่แข่งลองหลาใบนะลองดึงใครดึงถึงมือได้ส่งคลิปมามันเลยกัดนะต้องมันไม่เคยดึงได้
ลาไปเลยดิ ไม่มีใครดึงที่
ไม่ได้ทุกคนส่วนมากมันจะลงเองนะหลาใบนะ
มัน
ทุกคนนะมิฉะนั้นตัวนี้อย่าลืมนะกดไลค์รัวๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ยากนะทุกคนสูตรนี้ มันตั้งคุ้มตัวเนียนหมด
ไปจางเขา
มา บังพิกไม่ไหวแล้วพิกไม่รอดแล้วเถอะ
มันมัน
เพราะฉะนั้นเราก็ปิดคลิปก่อนเพราะบังพิกปากขาวแล้วทุกคน
ไม่กล้าเอาปากแดงคึกอยู่
สวย สำหรับนี้ก็ไม่มีอะไรมากอย่าลืมฝากเหมือนเดิมนะ ฝากดูแลด้วยสวย ใครอยากได้สูตร
ไม่ให้
ใครอยากได้ว่าวไม่ต้องขอไม่ให้สวยเรากินนี้มาไปก่อน